แหนงน้ำหมอกอ่อนๆ จ้า แหนงน้ำหมอกบัดนี้แกง คุณแกงแซ่บพี่น้อง สะออนแหนงมันพี่น้องเอ้ย หักอ่อนๆ หนึ่งเบิ่งนี่ แต่ละแหนง ป้าพี่น้อง เจอหน่อแล้วจ้า
เอายาวๆ เนี่ย
อันละ มาเลย แหนงนี่จ้า งามเด้ ป่าหน่อไม้ป่านี่บ่ผิดหวังเด้อจ้า แหนงน้ำหมอก แหนงนะพี่น้อง อ่อนคัก เอาเลยนะ ข้อยก็สะออนแหนงหน่อไม้พี่น้อง เบิ่งเด้อจ้า สี่แหนงเลยจ้า พี่น้อง กอเดียวจ้า
อ๋อ แต่แหนงอวบๆ เนาะ
แม่น
น่ะ
หมดแล้ว
นี่
บ่เห็นบ่ ไหน บางทีมันก็อาจจะไม่เห็นพี่น้อง หน่อไม้กอเดียวเบิ่งหน่อยจ้า แหนงเนาะ กอเดียวเลยจ้า มีแต่แหนงอวบๆ เนาะ สองเลย เขาจะเห็นมือข้างใน ข้างในนี่เอง หน่อขาวๆ นี่เลยจ้า นั่น น้อยก็เอาพี่น้อง มันจะหักว่ะ จ้ะ แหนงสวยๆ นี่เลยจ้า
แหนงยาวเข้าไปหมดแล้ว
แม่น
เหลือแต่แหนงสั้น
ๆ แหนงที่เกิดใหม่
แหนงละกินแซ่บ ข้างในเพียบ
หมดแล้วจ้า
คุณ เห็นปะ เออ ข้างในเห็นปะ แหนงอะ กระแดกมาอยู่นะอันหนึ่ง เออ สวยสดงดงาม
จ้า พี่น้อง งามๆ เลยจ้า นี่จ้า เดี๋ยวนะ ตัดมันขึ้นมันยาวโพด ตัดเอาบ้องมัน เอาบ้องมันก่อน เอาบ้องมันก่อน เรียบร้อยจ้า ไป